นี่ครับเราทำการตรวจทุ่นครับ ต่อให้เขาขยันวาง เราก็ขยันกู้นะครับ ขนาดกรุงไทยกรุงเทพ กสิกรออมสินเราก็กู้มาแล้ว แค่ทุ่นมันจะไปยากอะไร <laughs> ขอบคุณครับ
บนปราสาทตาเมือนธมกับปราสาทตาควาย อย่างที่ผมบอกว่าจับตาดูกัน แต่อยากจะปิดท้ายสักนิดหนึ่งเถอะ อ่าขออนุญาตปิดท้าย ภาพภาพหนึ่งที่สะท้อนถึงขวัญกำลังใจของทหารนะ ขนาดทหารช่างที่เข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิด อ่านึกภาพดู เข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิด ยังมีมุกนั่นแปลว่ายังมีขวัญกำลังใจที่ดี
ยังมีอารมณ์ขัน ค่ะ
อ่ะไปปิดท้ายด้วยคลิปนี้ไปดูกัน
นี่ครับเราทำการตรวจทุ่นครับ ต่อให้เขาขยันวาง เราก็ขยันกู้นะครับ ขนาดกรุงไทยกรุงเทพ กสิกรออมสินเราก็กู้มาแล้ว แค่ทุ่นมันจะไปยากอะไร <laughs> ขอบคุณครับ นี่ครับเราทำการตรวจทุ่นครับ ต่อให้เขาขยันวาง เราก็ขยันกู้นะครับ ขนาดกรุงไทยกรุงเทพ กสิกรออมสินเราก็กู้มาแล้ว แค่ทุ่นมันจะไปยากอะไร <laughs> ขอบคุณครับ